นี่คือโรงคัดแยกพัสดุนะคะ แล้วเนี่ยกองทัพหุ่นยนต์เนี่ยค่ะสี่ล้อสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ วิ่งกันขวักไขว่เต็มไปหมด
อืม
เนี่ยแหละคือคำตอบว่าทำไมเขาถึงไม่เจอปัญหาเรื่องการคัดแยกพัสดุ เพราะว่าหุ่น
แต่ไม่ชนกันเลยนะ
อ่าใช่เก่งมากนะคะ
อืม
หุ่นเนี่ยทำงานอัตโนมัติด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ค่ะ ฉลาดขนาดนี้ เห็นแบบนี้มี ห้าสิบห้า ตัวนะคะ ใช้งานอยู่ภายในศูนย์คัดแยกพัสดุของบริษัทไปรษณีย์กรีซอยู่ชานกรุงเอเธนส์ค่ะ ดูการทำงานนะคะ คือวิ่งค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว คนเนี่ยพนักงานเนี่ยจะหยิบของไปวางบนหุ่น แล้วหุ่นก็จะวิ่งออกไปไปส่งพัสดุแต่ละห่อแต่ละกล่องเนี่ยตามถุงไปรษณีย์เขาจะวางไว้แยกไว้ตามจุดต่างๆ อาศัยมนุษย์วางให้แบบนี้
อืมดิฉันก็สงสัยนะคือหุ่นยนต์รู้ได้ยังไงว่าต้องไปเทใส่ถุงไหน
อ่าเขาเก่งค่ะ เขาสแกนรหัสไปรษณีย์ได้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักพัสดุแต่ละชิ้นได้เองด้วย ก็เลยรู้ว่าต้องเอาพัสดุชิ้นนั้นเนี่ยไปเทใส่ถุงไหนกันต่อ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์นะคะ เคลื่อนที่ไปไปยังตำแหน่งที่ถูกต้อง เนี่ยแหละ มีแบ่งเป็นถุงๆแบบนี้นะคะ ทางบริษัทบอกว่าตั้งแต่นำหุ่นยนต์มาช่วยใช้งานเนี่ยทำให้คัดแยกพัสดุเร็วขึ้น สาม เท่านะคะทำให้จัดส่งสินค้าได้แบบวันต่อวันค่ะ ประหยัดเวลาด้วย ลดความผิดพลาดด้วย และแน่นอนลดต้นทุนให้ทางบริษัทด้วย
แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้นะคนซื้อของออนไลน์กันมากนะคะความต้องการในการจัดส่งสินค้าอย่างรวดเร็วเนี่ยแน่นอนว่าย่อมมากตามไปด้วย
ใช่ จริงค่ะ ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเขาก็นำหุ่นยนต์มาใช้คัดแยกพัสดุแบบนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการบริการแล้วนะคะ แล้วแต่ละวันหุ่นยนต์ก็ช่วยแยกพัสดุกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ชิ้น แต่ละตัวเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ขนของได้หนักถึง สิบห้า กิโลกรัมแต่
ไม่เหนื่อยด้วยนะ
ใช่
อืม
มีถ่านหมดนิดหน่อย ถ่านหมดก็คือหุ่นเนี่ยวิ่งได้
อ๋อค่ะ
สี่ ชั่วโมง แล้วถ่านหมด แบตเตอรี่หมดก็ไปชาร์จไฟ แต่ตอนชาร์จชาร์จแค่ ห้า นาที
ก็ไม่นานนะคะกลับมาทำงานต่อได้
อ่าแลกกับสี่ชั่วโมง ใช่ รวดเร็วนะคะแต่ว่ามีคนสงสัยว่าหุ่นยนต์เก่งขนาดนี้จะมาแทนคนไหม
อืม ค่ะ อ๋อนั่นสิคะ
ทางบริษัทเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มาทำแทนพนักงานที่เป็นคน แต่ว่ามองว่าหุ่นยนต์มาช่วยเนี่ย คนก็อาจจะได้ไปทำงานในจุดอื่นที่มีความสำคัญมากกว่าหรือต้องการทักษะการคิดคำนวณอะไรมากกว่านี้ ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นในภาพรวมของทางบริษัท แก้ปัญหาขาดแคลนคนด้วย
ค่ะ อืมก็ถือว่ามาตอบโจทย์แหละทดแทนแรงงานที่เป็นคนที่หายไปแล้วก็อาจจะเอาแรงงานคนนั่นแหละเดิมที่ทำหน้าที่คัดแยกพัสดุก็เอามาทำในส่วนอื่นซะ
ใช่ ค่ะ